สวัสดีค่ะนี่นะคะ ก็เป็นต้นสับปะรดนะคะของพี่ๆแฟนคลับ YugYeom นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมกันทำนะคะ ร่วมแบ่งปันต้นสับปะรดให้คุณยายแสงดาวนะคะทำโปรเจกต์ดีๆนะคะ เนื่องในวันคล้ายวันเกิด YugYeom ก็อตเซเว่นนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ร่วมแบ่งปันช่วยช้างตกงานนะคะ ครอบครัวคุณยายแสงดาวก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นต้นสับปะรดหนึ่งคันรถนะคะ ก็ได้กินหลายวันเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ร่วมแบ่งปันนะคะ ให้คุณยายแสงดาวนะคะ ได้มีอาหารกินที่เพียงพอนะคะแม่ฝนก็ขออวยพรให้นะคะ ขอให้พี่ๆแฟนคลับนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะคะ หน้าที่การงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองราบรื่นนะคะ ได้รับโชคได้รับลาภก้อนใหญ่ๆตัวโตๆกลับไปนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เสียสละทรัพย์อันมีค่านะคะ มาช่วยครอบครัวคุณยายแสงดาวนะคะ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็สุขสันต์วันเกิดพี่YugYeomด้วยนะคะ ก็ขอให้เป็นปีที่ดีนะคะ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ การงานออกมานะคะ หน้าที่การงานออกมาก็ขอให้มีแต่คนรักคนชอบนะคะ ขอให้เป็นที่รักใคร่ของแฟนคลับทั่วโลกนะคะ ขอให้มีผลงานออกมาปังๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ นี่นะคะ คุณยายแสงดาวก็จะกินได้ประมาณ สามสี่ วันนะคะ ก็หมดหนึ่งคันรถแล้วนะคะ ขอขอบคุณพี่ๆมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ